Digital Wallet สาเหตุยักษ์ ควรตระหนักให้มากไว้ในปัญหา ผลสุดท้ายใครใช้หนี้ที่กู้มา อย่าเฉยชา วาจาทัก ฝากใส่ใจ ร้อยคนค้าน ล้านคนรอ น่าท้อนัก ล้านคนรัก ร้อยทักมา น่าใจหาย กู้เงินเขาเอามาแจก แลกซื้อใจ หวังจะได้คะแนนเสียงเกลี้ยงแผ่นดิน ใครจะเตือนทำเบือนหน้าข้าไม่สน แม้จะล้นคนมากมายหมายติฉิน อย่ามาขวางทางตน ไม่ยนยิน ถึงหนี้สินท่วมทั่วช่างหัวมัน ชาติชิบหายวายป่วงไป ใช่ตัวข้า สร้างหนี้เอา กู้เขามา มหาศาล แค่เอาใจ ให้ผู้คนชื่นชมกัน หวังผลงานการได้หน้าข้าพอใจ หากว่าพิมพ์เงินเองได้จะไม่ว่า จะทำบ้าทำบอกัน ไม่หวั่นไหว ตำน้ำพริกละลายน้ำเชิญทำไป แต่อย่าหาหนี้มาให้ไทยด้วยกัน เงิน500,000 ล้านบาท สิ้นชาตินี้ก็ไม่มีปัญญาใช้คลายคับขัน น่าสงสารคนไทยรู้ไม่ทัน เขาหวังหว่านเงินซื้อถือใจคน เมื่อไหร่นะถึงจะตื่นฟื้นเสียที คิดให้ดีเถิดนาท่าน เขาหวังผลเอาประโยชน์มากมายให้กับตน ประชาชนล้นหนี้นับชั่วกับกัน อย่าหลงกลจนหลงผิดติดกับให้ สร้างภาระหนี้สินไว้ใให้ลูกหลานภายภาคหน้าจะทดท้อทรมาน วันนี้หวานวันหน้าขมระทมใจ วันนี้ท่านนั้นอาจได้ใช้เงินหมื่น แต่วันหน้าอาจขมขื่นเงินหมื่นหาย กลายไปเป็นลูกหนี้เขาน่าเศร้าใจ หาเงินไปใช้หนี้คืนเงินหมื่นกัน วันนี้เหมือนจะสุขสนุกมือ วันหน้าคือทุกข์ใจใหญ่มหันต์ถือเงินหมื่นได้ชื่นใจไม่กี่วัน หลังจากนั้นมันสิ้นสุขต้องทุกข์ใจ จะหามาจากไหนไปคืนเขา ต้องทำงานกันกี่เท่า เฝ้าสงสัย ภาระหนักมากล้น คือคนไทย คุ้มหรือไม่ใช้สมองไตร่ตรองดู